เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะ เป็น 12 ราศีกิ่งฟ้าก็จะแยกในแต่ละราศีในแต่ละคลิปอย่างเช่นเดิมนะคะ เรียกว่าเป็น 2 เดือนสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นปี 68 แล้วเร็วมากเลยเนาะแป๊บๆอ้าวสิ้นปีซะแล้วนะคะ เอาเป็นว่านะคะถ้าท่านใดที่อยากจะฟังคำทำนายเลย สามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่าง หรือว่าใต้ description กิ่งฟ้าก็แปะ time stamp เอาไว้นะคะ แต่ถ้าท่านใดที่อยากจะฟังต่อเนื่องคือฟังต่อเนื่องเพลินๆได้เลยนะคะ เพราะกิ่งฟ้าจำเป็นต้องมีการเกริ่นต้นคลิปอยู่แล้วนะคะ ว่าคลิปนี้นะคะเป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆ แต่ดูตรงนี้ขอให้คุณดูเป็น guideline เป็นกำลังใจนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ถ้ามีไพ่หรือไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายหรือเตือนตามพลังงานไพ่แต่ถ้าพลังงานดีอยู่แล้วก็เก็บเป็นกำลังใจในการสู้ต่อไป ในแต่ละ วันในแต่ละชีวิตนั่นเองนะคะ กิ่งฟ้าเชื่อว่าตรงนี้มันอาจจะสร้างกำลังใจหรือพลังงานดีๆให้กับทุกท่านได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือถ้าท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าการพูดของกิ่งฟ้าคือกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่ากิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอด ปรับเปลี่ยนไม่ได้นะคะ พูด speed แบบนี้มาเป็น 10 ปีแล้วนะคะ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ย YouTube มันจะมีปุ่มฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะเรียกว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าคุณโอเคกับ normal speed คือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ฟังต่อเนื่องได้เลย แต่ถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นช้าลงปรับตามใจชอบได้เลย เพราะแต่ละคนการรับฟังจะไม่เหมือนกันนะคะโอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 และ 2025 เป็นอย่างไรบ้างนะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศไพ่ทาโรต์แล้วก็เสริมด้วยไพ่ไทยอย่างเช่นเดิมค่ะ Perseverance Delight Queen of Cups Ten of Wands Knight of Swords Nine of Swords Three of Wands The Hierophant Five of Cups The Strength Seven of Swords, The Tower, King of Swords, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Eight of Cups โอเค พลังงานของคุณชัดเจนหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะ ก็คือช่วงระยะเวลาเดือนนี้ของคุณเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องทำอะไรเยอะสิ่ง จะบอกว่าทำงานหนักทำงานเหนื่อยเป็นเรื่องปกติมากนะคะ ไม่มีใครทำงานแล้วมันไม่เหนื่อยหรอกค่ะ หาเงินสร้างอนาคตมันมี ความหนักในแบบของมันนะคะ แต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณสู้ต่อไปได้ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นการเปลี่ยนแปลง การเดินไปข้างหน้า การก้าวกระโดดไปข้างหน้า แต่มองอีกมุมนึงบางท่านอาจจะแปลว่าเป็นการออกหรือจบลงจากบางสิ่งบางอย่าง และเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือบางคนอาจจะบอกว่ามีการโยกย้ายถิ่นฐาน โยกย้ายตำแหน่ง เปลี่ยนงาน เปลี่ยนบริษัท หรือขยับขยายกิจการก็ได้ ทำอะไรที่มากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้ เพราะพลังงานขึ้นการก้าวหน้า การก้าวกระโดด หรือไปหาจุดที่รู้สึกว่าเป็นจุดที่เราพอใจ หรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าเบื่อในสิ่งที่ตัวเองทำหรือว่าที่เดิมไม่เหมาะสำหรับเราแล้ว หรือเรามีเหตุจำเป็นต้องออกจากที่เดิมพลังงานก็เลยขึ้นเป็นการว่าการเดินต่อไปที่ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะพลังงานก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเหมือนการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะไม่ใช่สำหรับเราตอนนี้แล้ว หรือมันไม่โอเคแล้ว ตอนนี้เราเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันเลิศขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ช่วงนี้มันจะมีคำเตือนนิดนึงว่าสมมติถ้าเปรียบเปรยนะ ถ้าเราบอกเราไม่ได้มีการลงทุนอะไรไม่ต้องกลัวเลยไม่เป็นไร แต่ถ้าเราบอกเรามีเหตุที่ต้องลงทุน หรือเรามีแพลนจะลงทุน วางแผนลงทุนดีๆ ถ้าเรามีหุ้นส่วนต้องมีสัญญาและลักษณะที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะพลังงานขึ้นว่าอย่าให้ใครมาหักหลังมาหลอกลวงเรา หรือว่า มาในเชิงคำว่า ทำให้เหมือนเรามีปัญหาในเรื่องการเงินตามมาในอนาคต หรือพวกเอกสารสัญญาหรือเรื่องผลประโยชน์เรื่องตัวเลขการเงินต่างๆ ดูให้รอบคอบมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ แต่ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนโตหรือรับผลประโยชน์ก้อนโตจากความสามารถ หรือบางคนอาจจะบอกได้มรดกหรือเงินประกันต่างๆนะคะ หรือเป็นเหตุที่เราจำเป็นจะต้องได้มาโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะคะ แต่ช่วงนี้ถ้าใครทำพวกการค้าขาย หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารการเจรจาช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้พลังงานขึ้นคำว่าช่วงนี้คุณจริงๆในจิตใจของคุณกิ่งฟ้ามองว่าสภาวะจิตใจของคุณน่ะบางทีมันอาจจะมีแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายบ้าง แต่สุดท้ายกิ่งฟ้าเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีใครสักคนนึงหรือว่าบางสิ่งบางอย่างทำให้เรารู้สึกดีใจเป็นหนึ่งว่าเจอข่าวดีอย่างน้อยหนึ่งอย่างทำให้เราแฮปปี้จากวันที่เราอาจจะเศร้าหมองหม่นหมอง หรือเจออะไรที่มันแบบไม่ค่อยโอเคมาไม่เป็นไรนะคะ กิ่งฟ้าเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปและที่สำคัญกิ่งฟ้าเชื่อว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่อย่างน้อยเป็นหนึ่งความสุขและทำให้เรามีความสุขไปทั้งเดือนเลยนะคะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ แต่อย่างที่กิ่งฟ้าขอเตือนกลับไปอีกรอบนึงการใจกว้างใจใหญ่การที่เราเป็นคนดีเป็นคนใจดีเป็นเรื่องที่ดีกิ่งฟ้าสนับสนุนมากๆแต่กิ่งฟ้าจะพูดเสมอทุกอย่างต้องเดินทางสายกลางไม่มากไม่น้อยเกินไปหมายถึงว่าอะไร บางทีบางคนใจดีมากจนกระทั่งโดนเอาเปรียบก็ไม่ใช่โดนเบียดเบียนก็ไม่ใช่อะไรที่มันต้องทำเพื่อความถูกต้องต้องไฟเพื่อตัวเราเองต้องปกป้องความถูกต้องของตัวเองก็ต้องทำนะคะไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้มันเสมอไปจะไม่ได้นะคะบางทีถ้าเราโดนเอาเปรียบหรือเบียดเบียนตัวเราเองก็ไม่สมควรนะอันนี้คือเตือนเอาไว้คืออย่างที่กิ่งฟ้าบอกอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครทุกอย่างต้องมีสัญญาและลักษณ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายจะได้เกิดปัญหาน้อยที่สุดนะคะ แต่ช่วงนี้ถ้ามองอีกมุมนึง มันอาจจะแปลว่าเราเองอาจจะต้องพลิกแพลงสถานการณ์เยอะแต่อย่าให้ใครมาพลิกแพลงใส่เราละกันนะคะโอเคเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึก King of Wands ขึ้นมานะคะ Two of Wands โอเค The Devil The Moon โอเค Ace of Wands จริงๆการงานของคุณขึ้นโอเคถือว่าใช้ได้นะคะ แต่ไพ่มันจะขึ้นเตือนว่าความกลัวความกดดันความวิตกจริตนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นภายในใจหรือคิดว่าเฮ้ยเรากลัวทำไม่ได้กลัวทำไม่สำเร็จหรือเราเองอาจจะโดนคาดหวังหรือเราคาดหวังในตัวเราเองสูงก็ได้แต่กิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้คุณนะว่าถ้าคุณทำเต็มที่ถ้าคุณทำสุดความสามารถไม่ว่าผลจะออกมาดีหรือไม่ดีถือว่าคุณทำเต็มที่แล้วต้องสะกดจิตตรงนี้เอาไว้เพราะว่ากิ่งฟ้าจะบอกเสมอแบบบางทีกิ่งฟ้าก็กระทำแบบสิ่งที่ถูกต้องบางทีเราก็รู้สึกเอ้ยเราทำผิดพลาดไปอะไรเงี้ยเอามาปรับปรุงตัวเองแต่บางสิ่งบางอย่างอันนี้มันอาจจะเหมาะสมกับเราบางสิ่งบางอย่างแบบมันอาจจะไม่ใช่สำหรับเราบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนเรา born to be บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่ฉะนั้นบางทีบางครั้งเนี่ยคนเรามันมีความเก่งและพรสวรรค์ที่มันไม่เหมือนกันฉะนั้นอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะแต่ช่วงนี้คือระวังในเรื่องสภาวะจิตใจนิดหนึ่งกิ่งฟ้าเลยบอกว่าบางทีบางครั้งคุณเดี๋ยว happy เดี๋ยวดีใจแต่มันจะมีหนึ่งเรื่องอย่างที่กิ่งฟ้าบอกข่าวดีที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นอ่ะไม่ต้องห่วงตรงจุดนี้ถ้าใครทำอาชีพที่อาจจะเป็นขายของแบบพวกกิเลสนิดนึงหรือว่าสมมติขายของออนไลน์หรือว่าทำการค้าขายแบบช่วงตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะแปลว่าทำงานพวก งานสมมติงานบริการอย่างเช่นทำงานโรงแรมหรือทำงานที่แบบว่า เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขผลประโยชน์ซื้อมาขายไปเกี่ยวกับบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นของกินของบริโภคเครื่องดื่มพวกทำสปาอะไรที่แบบคนต้องไปใช้บริการเหมือนแบบธุรกิจที่แบบกิเลสนิดนึงอะค่ะกิเลสของกิ่งฟ้าหมายถึงว่าอะไรอาหารของกินของบริโภคก็ได้อย่างที่กิ่งฟ้าบอกเอ้ยอยากได้อยากมีอยากแบบของตามแฟชั่นอะไรเงี้ยหรือ ทำเล็บทำผมสปาคลินิกเสริมสวยเสริมหล่ออะไรเงี้ยช่วงนี้มานะคะแล้วพลังงานขึ้นโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาช่วงนี้เนี่ยถ้าใครทำอะไรที่เป็นงานที่ถูกศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายกิ่งฟ้าพูดเลยว่าดวงของคุณนะมันเหมือนจะมีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆเข้ามาหรือตัวคุณเองอาจจะเจออะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเหมาะสมกับตัวเราเองมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะแล้วไพ่ขึ้นสง่าผ่าเผยบางท่านอาจจะมีการปรับตำแหน่งขึ้นบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้มันมีการแบบก้าวกระโดดในชีวิตจริงๆเพราะพลังงานขึ้นการแบบเดินออกไปเจอแบบสู่โลกกว้างหรือว่าการก้าวกระโดดความก้าวหน้าเกิดขึ้นหรือบางคนอาจจะปรับตำแหน่งขึ้นจริงๆบางคนอาจจะทำงานใหม่ที่ดีขึ้นสง่างามมากขึ้นหรือเขาเรียกว่า เป็นงานที่แบบว่าอาจจะแปลว่าเรารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้งานนี้อะไรประมาณนี้นะคะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกอย่าไปกดดันตัวเองมากเกินไปบางทีเราอาจจะกดดันลึกๆในใจลึกๆหรือแบบกลัวทำไม่ได้กลัวทำไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วไพ่ขึ้นคู่บุญจะมีคน back up คอยสนับสนุนหรือคุณอาจจะเจองานที่ใช่หรือบางสิ่งบางอย่าง สมมติบางคนอาจจะบอกว่างานเราอยู่ประจำที่เดิมแหละไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนแต่อาจจะแปลว่าเจองานที่รู้สึกว่าถูกจริตหรือว่าเราสามารถทำได้หรือเป็นงานที่เราเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วก็เป็นได้นะคะโอ้แล้วไพ่ขึ้นดีไพ่ขึ้นโชคดีนะคะมันแปลว่าอะไรงานของคุณผ่านฉลุยไม่ต้องพูดเยอะเลยอันนี้เป็นสำรับเนี้ยจะมีแค่ไพ่พิฆเนศใบเดียวแล้วคุณได้มาคือพลังงานขึ้นคำว่าความสำเร็จนะคะอยู่เหนือคู่แข่งก็ได้ได้รับชัยชนะหรือคุณชนะใจตัวเองหรือมันแปลว่าอะไรเราตั้งใจมากๆจนกระทั่งเกิดความสำเร็จได้รับการชื่นชมก็เป็นได้ในเรื่องการทำงานดีเลิศไม่ต้องพูดเยอะฉะนั้นสลัดความกลัวนะคะอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้อย่าดูถูกตัวเองโดยเด็ดขาดนะคะ เรื่องการเรียนจริงๆเรื่องการเรียนต้องพูดตรงๆเลยว่าดวงมันโอเคอยู่แล้วนะคะแต่ช่วงนี้อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าต้องเรียนเสริมเรียนเพิ่มหรือถ้าใครคิดจะไปเรียนต่อต่างประเทศหรือ plan ที่จะเรียนเสริมเพิ่มไม่ว่าจะเรียนด้านภาษาหรืออาจจะเป็นการเรียนต่อเพื่อปริญญาต่างๆหรืออาจจะเป็นเรียนพวกต่อยอดในเรื่องของการทำงานช่วงนี้เรื่องการเรียนการศึกษาดีมากๆบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้มีเหตุต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องการเรียนหรือเรียนพิเศษเพิ่มหรืออาจจะเรียนเพื่อเป็นงานอดิเรกเรียนเพื่อเอามาต่อยอดอะไรบางอย่างเหมือนแบบเสียเงินเล็กน้อยเพื่อความรู้ซึ่งมันดีมากฉะนั้นการเรียนของคุณกิ่งฟ้ามองว่าโอเคมากๆนะคะหรืออาจจะแปลว่าเจอที่ที่เหมาะสมเจอแบบคณะที่รู้สึกชอบใจก็ได้นะคะเรามาดูกันสำหรับเรื่องการเงิน The World นะคะ Three of Swords Six of Pentacles Four of Cups นะคะ Ten of Pentacles บางท่านอาจจะมีโอกาสได้มรดกตกทอดหรือเงินประกันจริงๆนะหรือว่ามันอาจจะแปลว่ามีเงินที่เราสมควรจะได้หรือเงินปันผลต่างๆหรือสมมติเราฝากธนาคารหรือว่าเราลงทุนอะไรแล้วเราได้ผลกำไรคืนมาอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็พลังงานของคุณเนี่ยถ้าสมมติคุณทำพวกแนวพวกสื่อออนไลน์หรืออะไรที่เป็นบริษัทข้ามชาติต่างๆหรือว่ามีเงินพิเศษเข้ามาในอาชีพที่คุณทำกิ่งฟ้าพูดเลยว่าดีมากๆนะคะแต่ต้องบอกแบบนี้นะบางท่านช่วงนี้อันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะอันนี้ทำนายภาพรวมอยู่ดีฉะนั้นฟังเป็นแนวทางเฉยๆว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังการเสียเงินแต่การซ่อมแซมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือบางคนอาจจะบอกว่าเสียเงินไปกับเรื่องสุขภาพหรือว่าเสียเงินไปกับการทำศัลยกรรมก็ได้หรือเสียเงินไปกับแบบ ถ้ามองอีกแง่มุมนึงบางคนบอกว่ามันมีเหตุที่แบบว่าอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะอย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะบางคนอาจจะบอกว่าต้องแบบตัดก้อนซีสต์ออกต้องผ่าตัดอะไรเงี้ยก็เป็นได้หรือบางคนอาจจะบอกว่าเสียไปกับงานสีดำนะคะหรือว่าอาจจะมีเหตุที่อาจจะต้องใช้ตังไปกับการปรับปรุงซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงขยับขยายก็เป็นได้แต่ถามว่าเงินของคุณน่ะไม่ติดขัดอะไรคือช่วงนี้เงินของคุณมันโฟลว์ไปเรื่อยๆหรือหมุนเงินได้เรื่อยๆหรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากสิ่งที่เราตั้งใจหรือลงทุนไปเพราะว่าจริงๆกิ่งฟ้าพูดเลยว่าเงินของคุณในเดือนนี้ของคุณน่ะไม่ได้แย่อะไรถือว่าดีด้วยซ้ำไป แต่มันอาจจะมีใช้ออกไปเล็กๆน้อยๆแต่ไพ่จริงๆไพ่กลับขึ้นว่าช่วงนี้อย่างที่กิ่งฟ้าพูดเลยนะอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์โดยที่ไม่จำเป็นเพราะว่าประหนึ่งทำบุญเลยนะจ๊ะไม่ได้คืนนะกิ่งฟ้าพูดเลยเพราะว่าไพ่มันขึ้นบางทีบางครั้งเนี่ยถ้าใครมาขอเราหรือเราจะไปร่วมลงทุนอะไรกับใครต้องมีสัญญาต้องมีหลักฐานไม่นั้นเกิดความเดือดร้อนแต่ถ้าไม่จำเป็นในเรื่องของการหยิบยืมตังค์อย่าเลยนะคะเพราะเราเองจะมานั่งทุกข์ใจว่าทำไมเธอไม่คืนฉันแต่ถ้าเราบอกว่าเราให้แล้วเราแบบคิดในใจว่าทำบุญไม่ได้คิดอะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะคะ แต่ช่วงนี้บางคนอาจจะได้เงินเข้ามามากกว่า1ช่องทางถ้าช่วงนี้คุณน่ะอยากได้เงินพิเศษได้เงินดีขึ้นกว่าเดิมหรือบางคนอาจจะบอกว่า อันนี้คือยกเว้นนะบางคนบอกว่าทำงานประจำได้เงินเดือน fix กิ่งฟ้ามองว่าเงินของคุณน่ะก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆแต่อาจจะมีเหตุจับจ่ายใช้สอยอยู่บ้าง แต่ไม่เดือดร้อนอะไรแต่ถ้าบางคนบอกว่าตั้งใจที่จะแบบขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากินอาจจะได้เงินพิเศษเงินมากกว่า1ช่องทางเข้ามาเงินจะเข้ามาจากการที่เราต้องไม่ขี้เกียจแค่นั้นเองนะคะเงินจะเข้ามาสะพัดเลยนะคะถือว่าดีมากค่ะบางคนอาจจะบอกว่ามีเงินพอจะแบบประหนึ่งอยากจะเอาไปทำบุญก็แล้วแต่คุณดีมากๆอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสำหรับเรื่องความรักคนโสดสนิทนะคะ คนโสดสนิทเนี่ยจริงๆพลังงานนะคะมันขึ้นว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงอาจจะเป็นรักต่างวัยอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้เป็นคนต่างที่ต่างถิ่นเป็นคนไทยต่างแดนหรือเป็นคนไทยที่อยู่คนละจังหวัดหรือเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติแบบคนละชาติคนละศาสนาก็ได้หรืออาจจะแปลว่ามีแกลบในเรื่องอายุก็ได้คือจริงๆพลังงานมันขึ้นว่ามีโอกาสที่จะอายุมากกว่าเราหรือความคิดเขาโตกว่าเรามากๆมีโอกาสที่จะเข้ามาแต่อยู่ที่ตัวเราเองด้วยว่าจะเปิดใจมากน้อยแค่ไหนถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองอยากมีใครสักคนหนึ่งจริงๆถ้าออกไปเจอผู้คนบ้างเปิดใจที่จะคุยบ้างกิ่งฟ้าเชื่อว่ามี อีกมุมนึงอาจจะแปลว่าเจอจากการเข้าสังคมถามว่าเจอผ่านสื่อออนไลน์ได้ไหมกิ่งฟ้าก็พูดเสมอมันเป็นไปได้เพราะว่าจริงๆพลังงานเป็นไปได้แต่ดูดีๆแล้วกันไม่ใช่ว่าคนในสื่อออนไลน์จะไว้ใจได้ทุกคนมิจฉาชีพมันเยอะนะคะระวังนิดนึงนะคะแล้วก็อีกมุมนึงมันมีโอกาสที่มันอาจจะมีใครสักคนที่เราเคยรู้จักได้กลับมาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าแล้วก็สานสัมพันธ์มากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยก็เป็นได้เหมือนกันนะคะพลังงานมันขึ้นแบบสิ่งเดิมสิ่งเก่าก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเก่านะคะไม่ได้หมายถึงแบบนั้นเสมอไปนะ สำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนจะชัดเจนไหมไพ่มันยังขึ้นยังเป็นรักที่เผื่อเลือกอยู่นะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าต่างคนต่างมี choice หรือว่าลึกๆแล้วมันเหมือนกับว่ากำลังดูใจไปเรื่อยๆอยู่แต่มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อนะคะถ้าคุยกันแล้วมันถูกจริตถูกคอจริงๆนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่แล้ว ขอเปิดใบเดียวนะเพราะไพ่อะมันขึ้นว่าช่วงนี้ความรักของคุณค่อนข้างโอเครักกันดีเข้าใจกันดีบางท่านถ้ามีแพลนจะแต่งงานมั่นหมายก็มีโอกาสเพราะไพ่อะมันขึ้นแบบการแต่งงานหรือมันแปลว่าช่วงนี้คุณเข้าใจกันดีหรือช่วงนี้พากันไปออกงานก็ได้บางคนอาจจะบอกไม่ได้มีงานแต่งเองค่ะแต่แบบไปงานรื่นเริงของผู้อื่นงานมงคลของผู้อื่นงานบุญของผู้อื่นแบบจับมือกันไปดีมากๆไปเลยดีมากๆอะไรที่แบบ เราแบบไปงานที่มันเป็นมงคลอะไปด้วยกันจะยิ่งรักกันมากขึ้นมันเหมือนประหนึ่งว่าเราไปอยู่พลังงานที่ดีๆสถานที่ที่แบบเป็นมงคลประหนึ่งทำให้ความรักของเราจูงมือกันไปเลยดีมากๆขึ้นนะคะแต่ถ้าใครจะแต่งงานมั่นหมายก็ขอแสดงความยินดีด้วยมากๆนะคะแต่ไพ่ขึ้นความรักสำหรับคนที่มีคู่ดีมากๆนะคะช่วงนี้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างก็ไปได้เรื่อยๆค่ะถือว่าดีด้วยเช่นเดียวกันถ้าใครมี plan อยากมีบุตรมีลูกหรือรับสรรพสัตว์เลี้ยงก็สามารถทำได้เพราะบางท่านอาจจะมีสมาชิกเพิ่มเป็นเชิงสมาชิกไม่ใช่ว่าชู้สาวนะคะสมาชิกหมายถึงว่าอะไร บุตรลูกบริวารหรือเขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะสำหรับเรื่องสุขภาพล่ะเป็นยังไงบ้างสุขภาพเรามาระวังเรื่องกระดูกหรือว่าปวดฟัน นะคะหรือว่าเป็นลักษณะของคำว่า ระวังไอ้นู่นบาดไอ้นี่เขาเรียกว่าซุ่มซ่ามฟกช้ำดำเขียวหรือบางคนอาจจะบอกว่าช่วงเนี้ยบางทีเราเองอาจจะแบบว่าต้องไปตรวจสุขภาพเจาะนู่นเจาะเลือดอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราบอกว่า ช่วงเนี้ยเรามี plan ที่แบบอยากจะทำบุญอะไรกิ่งฟ้าขอแนะนำว่าทำบุญบริจาคเลือดได้เลยจะยิ่งดีสำหรับตัวคุณถ้าคุณทำได้ถ้าทำไม่ได้ก็ทำบุญในรูปแบบอื่นก็ได้เดี๋ยวกิ่งฟ้าดูให้นะแต่เอาเป็นว่าแต่ถ้าใครที่เป็นอาการป่วยที่แบบกำลังรักษาตัวและเป็นโรคที่รักษาหายได้อาการใจดีขึ้นหายเป็นปลิดทิ้งโดยเร็ววันนี้หรือภายในเดือนพฤศจิกายนดีขึ้นค่ะอีกหนึ่งอย่างขอเตือนนิดนึงละกันอีกนิดนึงไพ่อะมันจะขึ้นลักษณะว่าระวังนิดนึงคือถ้าสมมติอันนี้แต่ละคนมันจะมีแบบเราโตๆกันแล้วนะเราคุยกันตรงๆนะแต่ละคนอาจจะมีความชอบหรือรสนิยมไม่เหมือนกันฉะนั้นถ้าสมมติคุณ เขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์กับใครก็ตามแต่ป้องกันดีๆด้วยละกันระวังโรคที่เกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ ต่างๆด้วยนิดนึงนะคะ รักษาความสะอาดด้วยนิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็รักษาความปลอดภัยให้กับตัวเองด้วยนะคะ สำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอทำบุญกับคนที่มีพระคุณก่อนบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายคนที่มีพระคุณทุกรูปแบบนะคะกิ่งฟ้าไม่จำกัดความเพราะว่าแต่ละคนอาจจะเจอหรือว่า เขาเรียกว่าเจอไม่เหมือนกันละกันกิ่งฟ้าบอกตรงๆว่าแล้วแต่เรานะคะแต่อย่างกิ่งฟ้าจะเต็มที่กับพ่อแม่มากนะคะเพราะเขาดีกับกิ่งฟ้าเขาเลี้ยงกิ่งฟ้ามาแต่แต่ละคนเจอไม่เหมือนกันกิ่งฟ้าเข้าใจและ respect ทุกคนนะคะแต่แค่ว่ากิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยๆว่าใครดีกับเราอย่าลืมดีกับพวกเขาอย่าลืมบุญคุณคนเท่านั้นเองนะคะแต่สุดท้ายก็ต้องทำเท่าที่เราไหวถัดไปทำบุญนอกบ้านทำบุญบริจาคเลือดหรือว่าทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องพวก ทำบุญโรงพยาบาลก็ได้หรือพวกอุปกรณ์การแพทย์ก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะเน้นเป็นพวกเหล่านี้จะยิ่งดีนะคะแล้วก็การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านได้นั่งสมาธินะคะวันละ 2-8 นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีมังกรใครทำคนนั้นได้อนุโมทนาบุญด้วยนะคะนอกนั้นไม่มีอะไรจะบอกแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตค่ะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวเองขอบคุณมากที่สนับสนุนกันเลยเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ